เห็นเห็นวางแข้งด้วย
ใช่ครับ
เห็นหลายลูกเลยนะ
ใช่ครับ
แต่ว่าลูกน้องเนี่ยก็คือลูกศอกใช่ไหม
ศอกศอกก่อนครับ แล้วก็แทงเข่าตาม
อ๋อศอกก็แทะโอ้โห มีทั้งศอกมีทั้งเข่ามีทั้งแข้งเจ็ดไฟต์เนี่ย เราคิดว่าถึงเวลาเราชิงแชมป์หรือยัง อ่ะถามตรงๆเลยนะ
ก็ยัง ก็ไปเรื่อยๆนะครับนาก็ยังไม่ถึงพวกชั้นแบบตัวนะครับ
ฮะ เหรอแต่ถ้าเกิดว่าชิงสมมุติว่าเราตั้งความหวังไว้ชิงแชมป์เนี่ยเราจะชิงรุ่นไหน
นี่นะครับร้อยยี่หกเนี่ยครับ
ร้อยยี่สิบหกนะ
ครับ
ร้อยยี่สิบหกอ่าไปที่ไหน
ครับ
ช่องเจ็ด
แล้ว ห้องเจ็ดก็ได้ แล้วแต่โปรโมเตอร์จะจัดให้เจ็ดครับ
ช่องเจ็ดก็ได้ แล้วแต่นะ ดำเนินได้หมดเลยนะ
ครับ
โอ้โหฝีมือขนาดนี้นะอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบปีโอ้อายุก็ไม่เยอะนะฮะเป็นคนจังหวัด
ยี่สิบครับครับ นครราชสีมาครับ
อ่าโคราชนะ
โคราชครับ
อ่ะถึงตอนนี้อยากเจอใคร มีในใจไหม
ตอนนี้ก็
มีไหม
แล้วจะโปรโมเตอร์หรือเปล่า
ร้อยยี่สิบหกมีในใจไหม
นอนแล้วแต่นักเสียมนี่หว่าครับแล้วแต่
อ๋อแล้วแต่โปรโมเตอร์แล้วกันเนาะ
ก็ใช่ครับ
จัดให้เจอใครก็เจอเนาะ
ครับผม
อ่ะฝากฝากติดตามหน่อยเนาะ
ฝากแฟนมวยช่วยติดตามผมตลอดนะครับ ผมเต็มที่ทุกไฟต์ครับผมครับ
อ่ะเอาละครับผมโอ้โหชมความงดงามร้อนแรงนะอ่ะ
ชนะกี่ไฟต์ละชนะกี่ไฟต์ละ
เจ็ดไฟ
เจ็ดเจ็ดไฟต์ครับ
เจ็ดไฟต์
โอเคครับผม
ใครบ้างจำได้ไหม
ก็
แต่มวยรอบ
อ่าไล่ลงมาเลย ไล่ตั้งแต่ล่าสุดวันนี้ชนะปานเทพ
ปานเทพ
ก่อนนั้น
ชนะขาวสด
เพชรแสนแสบ
แสนแสบ
เป็นแสน
อ่าก่อนเพชรแสนแสบ
ก็
บิ๊กแบง
บิ๊กแบง
บิ๊ก
อ่า
ชนะ
แบง
ก่อนบิ๊กแบงธนชาติ
ชาติ
ธนชาติ
ใครอีก
เพชรเก้าล้านครับ
ได้เก้าล้านแล้วก็ดาบดำ
เพชรเก้าล้าน ดาบดำ
แล้วก็ยอดดวงใจ
ยอดดวงใจเป็นเจ็ดไฟต์ติด
ครับ ครับ
โอ้โหเจ็ดไฟต์ติด ตอนนี้คิดว่าน้ำหนักที่ดีที่สุดของเราประมาณเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่หกเลยครับตอนนี้
เต็มเต็มแล้วปะเต็มยัง
ครับ ร้อยยี่หกนี่แหละ
ร้อยยี่ห้ายี่หก
ยี่ห้าได้
ยี่ห้ายี่หกยี่ห้าก็ยังได้
เมื่อเช้าโทรมาร้อยยี่เมื่อเช้าก็ลดจนร้อยยี่ห้าจุดสองก็น่าจะได้
อ๋อเออเออวันนี้มาแทนเนี่ย แต่ว่าเราซ้อมอยู่ตลอดใช่ปะ
ใช่ครับ ก็ซ้อมมีรายการวันที่สิบครับ
เออเออตอนแรกจะเจอโฟกัส
ใช่ครับ
อย่างนี้ไฟต์ต่อไปก็มีโอกาสเจอโฟกัสสิ คิดว่าโอเคป่ะถ้าเจอโฟกัสไฟต์ต่อไป
ก็ ก็ได้ครับ
ได้ไหมฮะ
ครับ
เออตอนนี้กำลังสดเลย แฟนมวยอยากรู้ทำไมช่วงหลังนี่
ครับ
comeback ฟอร์มดีมากร่างกายดีมาก เป็นเพราะอะไรมีสาเหตุไหม
ก็นี่ครับพี่ต้อมเกี่ยวเข็นครับสะกิดให้ซ้อม
พี่ต้อม พี่ต้อมพี่ต้อมเค้นเค้นอะไรกับนักมวยคนนี้บ้าง
เก็บ
เห็นบอกว่าตอนแรกนี่มีดื้อเหมือนกัน
ก็ ก็มีครับมันครับใช่มันก็มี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 
มีดื้อมีเกเรบ้าง แต่แล้วทำไมถึงดึงดึงเข้ามาอยู่อยู่ตรงตรงที่เหมาะสมได้ที่ที่
ในวัย ก็ก็คุยกันก็คุยกับน้องเขาว่า
ที่ดีได้ ครับ
ถ้าถ้าไม่ไม่ตั้งใจก็ไปหาทำงาน
ครับครับ เออ
เอาง่ายๆ
อันนี้เด็ดขาดเลย
อ่าเด็ดขาด
เออเออแล้วแล้วทำเออช่วงหลังพอ
แต่ว่า เราก็เลยให้มาปรับนั่งปรับกันคุยกันว่า
ครับ
ต้องตั้งใจนะ เรามาถึงขนาดนี้แล้ว
อืม ครับ
กว่าจะไต่เต้ามาได้
เออ
ครับ ก็เลยก็เข้าใจครับ
ครับผม วันนี้ได้ฉีดไหมครับ
วันนี้ไม่มีอาชีพครับ
ไม่มี
ครับ
เออ เดี๋ยวค่อยไปเอาไฟหน้าเนาะ
ครับผม
อ่า โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ครับผม